วันนี้เรามาทำบอนไซมะขามกันครับ เรามีกระถางบอนไซมาแล้วนะครับรองพื้นด้วย ดินกับขุยมะพร้าวนะครับ นี่ก็คือ มะขามที่เราเพาะไว้ได้ปีกว่าแล้วนะครับ ผ่ารากด้วยนะครับ ผ่าได้3นะครับ แล้วก็เลี้ยงไว้ดัดทรงพื้นฐานไว้หน่อยนึง เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำดู เราก็จะมีก้อนหิน นะครับก้อนหินมาวาง นี่นะครับ ก้อนหินวางลงไปในลักษณะนี้ แล้วก็เอา รากเขาที่ แยกเป็นสอง ส่วนนี้วางลงไป นะ เอาค่อนๆมาตรงนี้หน่อยนึง โอเค แล้วก็เอาดิน ใส่ลงไปครับ ดินยัดลงไปข้างๆ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนข้างบนนี้ จะดัดเอา กะว่าจะดัดนะครับ เดี๋ยวดินค่อยเติม เรามีลวดอยู่แล้วเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ดัด น่าจะพอได้นะ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวดินลงไปอีกหน่อยนึง เติมดินเข้าไปครับ เราก็จะเหลือตัดแต่งครับ แล้วก็ จัดทรงให้เขา อ้าวก็เรียบร้อยครับ ได้ บอนไซมะขามทรง อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ วางไว้ก่อน จัดไปก่อนลักษณะนี้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางไว้แล้วก็เลี้ยงต่อ โอเคครับบอนไซมะขามต้นนี้ก็ ดูสวยดีครับ กระถางราคา 20 บาท มะขามเลี้ยงได้ปีกว่า ดัดหน่อยนึง เดี๋ยวดูทรงเขาต่อไปครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ